เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเกมเปิดใหม่ล่าสุดนะครับกับตำนานไอ้หนุ่มหัวแดงนะครับก็วันนี้เนี่ยเขาได้ทำการเปิดเป็น OBT เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าระบบตัวเกมเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับผมซึ่งเซิร์ฟนี้เนี่ยก็เป็นเซิร์ฟ C นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านี่เลยนะครับซึ่งหลักๆนะครับเลือกอาชีพเนี่ยเขาก็จะมีให้เราเลือกหลักๆอยู่ทั้งหมด4อาชีพนะครับเขาจะมีอาชีพแนะนำให้เราด้วยนะครับนี่ก็คืออาชีพ warrior นะครับหรือว่าสายดาบนั่นเองนี่อันนี้นะครับโดยแต่ละอาชีพนะครับจะเป็นการล็อกเพศนะครับไม่สามารถเลือกเพศได้แล้วก็แต่ละอาชีพเนี่ยมีทั้งหมด4อาชีพใช่ไหมครับแต่ละอาชีพก็จะแบ่งเป็นคลาสเพิ่มอีก2คลาสนะครับอย่างสมมุติ warrior เนี่ยก็จะมีคลาส Knight นะครับกับ Berserker สำหรับสายดาบหรือว่า warrior เนี่ยนะครับไม่ต้องบอกก็รู้นะครับเน้นเรื่องของ fighter เป็นหลักแทงให้ทีมได้ด้วยนะครับเลือดหนาพอตัวนะครับตีระยะประชิดเนี่ยครับแล้วก็มีพวก stun นะครับส่วนอีก2คลาสที่เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับก็คือเราต้องเล่นไปเรื่อยๆนะครับเหมือนเกมอื่นทั่วๆไปนั่นแหละอันแรกนะครับก็จะเป็นสาย Knight นี่เลยครับถือดาบกับถือโล่นะครับโอ้โหอย่างเท่เลยนะครับนี่ บ่งบอกถึงความเป็นกึ่ง fighter กึ่งแท้งกึ่งลุยนะครับส่วนอีกตัวนึงเนี่ยเป็นสาย Berserker นะครับเป็นดาบใหญ่นี่ใส่หน้ากากใส่โล่พร้อมเลยนะครับปึ๊บโอ้โหเท่จัด อันนี้เนี่ยก็จะเน้นบุกลุยฝ่าแบบเลยภูเขาเผากระท่อมนะครับสายนี้จะเหมาะกับคนที่ชอบแบบลุยๆนะครับแต่ว่าชอบเลือดหนาๆด้วยอึดๆหน่อยนะครับที่สามารถตีแบบได้มันๆมือนะครับส่วนอาชีพที่2นะครับปึ๊บนี่อาชีพสาย mage นะครับหรือว่าเวทนั่นเองตัวนี้เนี่ยจะเป็นถือคาถานะครับเป็นสายโจมตีระยะไกล จะเป็นทุกเกมอยู่แล้วนะครับเป็นเน้นทางด้านของพลังโจมตีที่ค่อนข้างรุนแรงมากๆนะครับสำหรับสายนี้แต่แลกมากับความเบาบางของพลังเลือดหรือชีวิตนะครับส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นพวกสถานะต่างๆนะครับที่สามารถลดพวกความเร็วเผาไหม้นะครับประมาณนี้นะครับส่วนอีก2คลาสนะครับก็คืออันแรกเนี่ยจะเป็น Ice Mage นะครับนี่ปึ๊บ เปียง Ice Mage นะฮะหรือว่าสายน้ำแข็งนั่นเองนะครับจะสามารถ summon ได้ด้วยนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นสายเผาไหม้นะเป็น Fire Mage นี่ชุดแดงนะครับชุดฟ้ากับชุดแดงนะครับต่างกันเลยแต่ว่าน่ารักเหมือนกันนะครับทุกคน <laughs> ตัวนี้เนี่ยก็จะรุนแรงนะครับเผาผลาญเหมาะสำหรับคนไม่ต้องทำอะไรมากนะครับระเบิดภูเขาเผากระท่อมอย่างเดียวนะครับสำหรับสาย mage นี้นะครับส่วนอาชีพที่3นะครับผม ranger นะครับอาชีพนี้เนี่ยเป็นอาชีพที่ผมชอบมากที่สุดนะผมบอกเลยจะเล่นทุกเกมนะครับที่มีสายนี้นะคือสายธนูนั่นเองเน้นตีไกลนะครับแล้วก็โจมตีไวมากๆยืนยิงแบบสบายๆเลยนะครับแล้วก็เป็นอาชีพที่คนเล่นเยอะมากที่สุดอีกด้วยนะครับสำหรับสายฟรีหรือคนงบน้อยนะทำไมถึงเลือกอาชีพนี้กันมากที่สุดนะครับเพราะว่าไออาชีพนี้เนี่ยทุกคนสังเกตนะครับมันจะมีสายธนูที่คนเล่นกันค่อนข้างเยอะมากๆนะครับกับอีกสายหนึ่งก็คือสายพีชหรือว่าพระนั่นเองนะครับผมเห็นไหม มันรวบรวมนะครับทั้ง2สายหรือว่า2คลาสที่คนเล่นกันมากที่สุดทุกเกมที่เป็นแนว MMO นะครับอย่างสายธนูกับสายพระนะครับมันก็เลยทำให้อาชีพนี้เนี่ยคนเล่นกันมากที่สุดใครที่ต้องการเล่น2สายนี้นะครับก็เลือกอาชีพ ranger ได้เลยนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วก็สาย priest เนี่ยหรือว่าสายพระนะครับเหมาะกับใครจะเหมาะกับพวกคนที่ ชอบเล่นยืนหลังนะครับ support ให้ทีมได้มีรักษา heal ทีมนะครับส่วนอีกตัวนึงเนี่ยที่เป็นสายธนูนะครับก็เหมาะเหมือนกันคือยืนหลังนะครับยืนยิงตีตีตีไปเรื่อยๆนะครับเน้นความไวนะครับเน้นตุ้มตามตุ้มตามนะครับแทบไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องถึงตัวนะครับแต่ก็อาจจะเลือดบางนิดนึงอาจจะต้องใช้ทักษะนิดเดียวนะครับไม่ถือว่าเล่นยากอะไรส่วนสายสุดท้ายนะครับจะเป็นสาย assassin นะครับนี่เลยครับโอ้โหสายที่รวมพลคนเท่มักจะเล่นกันนะฮะ <laughs> อันนี้เนี่ยจะเน้นทางด้านของความชำนาญเป็นพิเศษนะครับคนที่ชอบแบบไวๆนะครับโชว์ความสามารถหน่อยโหดแน่นะครับเป็นตีระยะประชิดนะครับเน้นการ combo เป็นหลักในการโจมตีนะครับส่วนคลาสเนี่ยก็มี2อันเหมือนกันก็คือสายนินจานะครับทุกคนเห็นสังเกตอะไรไหมครับว่ามันคล้ายกับโบรูโตะมากๆนะครับดูหน้ามันดิ <laughs> แล้วมีแบบบากหน้าแบบคาคาชิกับโบรูโตะเหมือนกันเลยนะครับโอ้โหอะไรจะเหมือนขนาดนั้นนะครับนึกว่าโบรูโตะนะครับเหมือนมากส่วนอีกคลาสนึงเนี่ยก็จะเป็น Navigator นะครับหรือว่า จะเหมือนกับโจรสลัดนะครับนี่มือนึงถือดาบนะครับส่วนอีกมือนึงเนี่ยถือปืนก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสายที่ เท่ซะไม่มีนะครับต้องเท่ไว้ก่อนนะครับสายนี้เน้นประสบการณ์และความชำนาญสูงมากๆครับสำหรับใครที่เล่น combo เก่งๆก็เน้น assassin เป็นหลักน่าจะดีนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับการแนะนำอาชีพและรีวิวอาชีพเบื้องต้นนะครับส่วนตัวเนี่ยผมเลือกเป็น ranger ละกันโอเคแล้วก็ตั้งชื่อนะฮะใส่ชื่อมั่วๆไปเลยละกันกด enter ครับผมปึ๊บตอนนี้เราเข้ามาในเกมแล้วนะครับก็ทำการติดเกาะสักนิดนึงนะครับนี่นอนแองแมงเลยนะฮะมาเริ่มกันเลยนะครับช่วงแรกเนี่ยก็จะเป็นการสอนเล่นทั่วไปนะครับเหมือนทุกๆเกมเลยนะสอนฟันสอนโจมตีต่างๆนะครับนี่ประมาณนี้ เนี่ยนะครับแรกๆเนี่ยช่วงแรกเราต้องทำการเล่นเองไปก่อนนะครับแล้วพอเราเล่นไปได้สักพักหนึ่งเนี่ยเขาถึงจะมีให้กด auto ให้นะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาหรือว่าไม่ชอบนะครับที่แบบเล่นเองอะไรอย่างนี้อยากเล่นแบบชิวๆนะมีให้กด auto มีแน่นอนนะฮะแต่ว่าเขาจะคงความคลาสสิกเอาไว้นะครับสำหรับเกมนี้ก็คือเป็นมุมมองจากด้านบนนะครับเป็นล็อกมุมมองหรือว่าล็อกกล้องนั่นเองนะครับเนี่ยเห็นไหมจะเป็นการโจมตีจากด้านบนนะครับเน้นความวินเทจเป็นหลักนะครับนี่แต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเกมนี้ นี่ยิงมันๆนะครับยิงมันๆปึ๊บ ดูครับ หลังจากที่เล่นมาสักพักหนึ่งนะครับก็ใช้เวลาไปประมาณ20นาทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูระบบคร่าวๆ interface ต่างๆของตัวเกมกันบ้างดีกว่านะครับ เริ่มจากซ้ายบนนะครับที่ผมรู้สึกว่าว้าวที่สุดของเกมนี้นะครับก็คือนี่เลยครับปึ๊บคลิกเข้ามานะครับแล้วมาดูที่แฟชั่นนะครับนี่มันมีระบบแฟชั่นซึ่งชุดเนี่ยสวยมากๆนะครับดูแต่ละชุดนะครับโอ้โหเท่จัดนี่ชุดแม่มังกรนะครับ Legend นะสาย Legend นะครับเนี่ยก็คือมีชุดมีอะไรให้แต่งค่อนข้างดีเลยนะครับในแต่ละตัวนะครับนี่ เครื่องประดับมีหมดเลยนะครับโอ้แมวกวักครับเรียกทรัพย์นะทุกคน <laughs> หัวฉลามนะครับโอ้ทำดีนะครับใช้ได้นะครับนี่มียันอีโมจิของหน้าตาแต่ละตัวนะครับเอฟเฟกต์ออร่ามีหมดเลยนะครับดู เท่เลยครับ ใช้ได้ใช้ได้ ประมาณนี้นะครับสำหรับหน้าของแฟชั่นนะครับนี่แล้วก็เป็นสำหรับใส่อุปกรณ์นะครับเพิ่มเลเวลตีบวกนู่นนี่นั่นนะครับมีลงบอสลง dungeon นะครับแล้วก็ลงด่านนะครับลงด่านหรือว่าลง story เนื้อเรื่องนั่นเองเนี่ยก็จะอยู่ทางด้านล่างนะครับกลุ่มผจญภัยต่างๆนะครับกิลอะไรพวกนี้นะครับที่สามารถสร้างได้นะครับแล้วก็มีในส่วนของสัตว์เลี้ยงนี่มีระบบสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ skill ต่างๆอัปเกรดนู่นนี่นั่นนะครับก็ลองเข้ามาดูกันได้ soul card อันนี้ก็เป็นเหมือนตัวช่วยนะครับลงล้อมอันนี้ก็เป็นใช้ในการอัปเกรดผู้อุปกรณ์ต่างๆหรือว่าตีบวกนั่นแหละเนี่ยก็สามารถเข้ามาดูกันได้นะครับส่วนด้านบนก็จะเป็นพวกโบนัสต่างๆกิจกรรมนู่นนี่นั่นนะครับ login การเติมเงินนะครับนี่วันที่2วันที่3วันที่4แจกอะไรบ้างนะครับเขาจะมีบอกหมดเลยมอแล้วก็รวมถึงตลาด trade ด้วยนะครับที่เราสามารถซื้อและ trade ได้หมดเลยนะครับนี่ก็ถือว่าเกมทำออกมาได้ดีนะสำหรับผมนะครับก็ประมาณนี้นะครับนี่แล้วก็มีให้กด auto ได้แล้วนะครับนี่เราสามารถกด auto ได้เลยนะเวลาสู้นะครับแต่ว่าบางอย่างเนี่ยมันก็จะเล่นโง่ๆให้เรานะครับอย่างบางทีเราโดน skill นะครับมันไม่ยอมหลบให้นะครับบางทีก็ต้องใช้มือเล่นบ้างนะครับ ประมาณนี้ระบบเกมคร่าวๆก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับเล่นมันๆเพลินๆนะครับสำหรับวันนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ